ก็เลยถูกกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยครอบงำอยู่ตลอด ถูกกิเลสครอบงำอยู่ตลอด จิตก็เลยเศร้าหมอง เราก็เลยเศร้าหมองไปด้วย การคิดการพูดอะไรก็เหมือนจะมีปัญหาไปหมดทุกเรื่อง มันรู้สึกมึนๆ มันรู้สึกวนกลับไปกลับมาชีวิตมันไม่โล่ง มันไม่โปร่งใส มันไม่มีปิติ มันไม่มีปราโมทย์ มันไม่มีความอิ่มอกอิ่มใจ ชีวิตมันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง บางท่านเองก็อาจจะคิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆ หรืออาจจะไปนึกถึงเรื่องราวที่มันผิดพลาดไปแล้ว วนกลับไปกลับมาอยู่ที่เดิม ไม่สามารถที่จะออกจากความคิด ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ได้ บางท่านเองนะครับ ไม่ค่อยได้ฟังธรรม การที่เราไม่ได้ฟังธรรมนั้น อย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ บางทีเราเองก็ไม่ได้มีเพื่อนที่จะชักชวน หรือเป็นเหตุปัจจัยที่จะนำพาให้เราเนี่ยมาสู่การมีศรัทธาหรือมาสู่ในพรหมจรรย์หรือมาสู่คำสอนของพระพุทธองค์ได้ ดังนั้นการคบหาเพื่อนหรือการคบหา กัลยาณมิตรสักคนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหลายๆท่านเองก็อาจจะมีเพื่อน มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้อง มีสามีมีภรรยา แต่คนที่เรารู้จักหรือคนที่เราอยู่ด้วยนี้ เขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่จะแนะนำเราให้ไปสู่สัจธรรมนี้ หรือมาในทางที่จะฟังธรรมได้ เพราะนั้นเมื่อเราไม่มีกัลยาณมิตรเลย ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้หลายๆท่านเอง เมื่อเกิดความทุกข์หรือเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางจากเรื่องเหล่านั้นได้ เพราะนั้นอันดับแรกพระเจ้าถึงบอกว่าให้คบหากัลยาณมิตร คือเราเองก็ควรจะมีเพื่อนบ้าง มีเพื่อนที่ดี อยู่ในศีลในธรรมบ้าง หรือถ้าไม่มีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดี ที่มีศรัทธา ที่มีศีล หรือมีจาคะมีปัญญา เราเองก็ควรจะพยายามศึกษาด้วยตัวเราเอง หรือพยายามที่จะสดับรับฟังธรรมบ้าง หรือพยายามอ่านในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าบ้าง ก็ถือว่ามีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดี เพราะว่ากัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดีของเราก็คือการคบหาหรือเสพคบกับพระพุทธเจ้านั่นเองก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเกิดมีศรัทธาได้ทำให้เราได้ฟังธรรมแล้วก็จะมีความแยบคายได้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ที่เราไม่สามารถปล่อยวางได้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นกุศล หรือว่ามันเป็นอกุศล หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำแต่เมื่อเราไม่มีศรัทธาเราไม่มีความแยบคาย ดังนั้นเวลาคิดเรื่องสิ่งใดเราคิดไปในทางที่เป็นอกุศลมากเราคิดไปในเรื่องของกามในเรื่องของพยาบาทในเรื่องของการเบียดเบียนเราไปคิดอยากมีอยากได้เราไปกระทบกระทั่งไม่พอใจคนอื่นเราคิดเบียดเบียนผู้อื่นเราคิดแต่ไปทางเนี้ยในแต่ละวันจิตใจของเราก็เลยชินอยู่กับอกุศลเหล่านี้อยู่กับกามอยู่กับพยาบาทอยู่กับเบียดเบียนก็ไม่สามารถที่จะมาทางเนกขัมมะคือละออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนได้ ก็จะท่องเที่ยวจะวนอยู่แค่กามพยาบาทเบียดเบียนก็ไปในทางอกุศลทุกวัน ฉะนั้นเมื่อไม่สามารถที่จะมาทางเนกขัมมะได้ เราเองก็เลยต้องเป็นทุกข์มันก็ปล่อยวางไม่ได้จิตเนี่ยก็เลยถูกกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยครอบงำอยู่ตลอดถูกกิเลสครอบงำอยู่ตลอด จิตก็เลยเศร้าหมองเราก็เลยเศร้าหมองไปด้วย การคิดการพูดอะไรก็เหมือนจะมีปัญหาไปหมดทุกเรื่องมันรู้สึกมึนๆมันรู้สึกวนกลับไปกลับมาชีวิตมันไม่โล่งมันไม่โปร่งใสมันไม่มีปิติมันไม่มีปราโมทย์มันไม่มีความอิ่มอกอิ่มใจชีวิตมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างการใช้ชีวิตเราก็เลยไม่มีความสุข การจะปล่อยวางก็ไม่ได้เพราะเราไม่เห็นสัจจะความจริง ก็ทำให้เราไม่มีสติสัมปชัญญะเพราะเราไม่แยบคาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจิตใจของเรามันก็เลยเศร้าหมอง เพราะว่าไปชินอยู่กับอกุศลไปอยู่กับกิเลสซะส่วนมากแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราเองเนี่ยปล่อยวางจากสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจมปลักอยู่ติดอยู่ได้บ้างพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรมก็คือการปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่หรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติคือให้มีความรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่เราทำหรือรู้อยู่กับอิริยาบถที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ไม่ว่าเราเองจะเดินยืนนั่งนอน ทุกๆอิริยาบถเนี้ยให้เราเนี่ยมีสติคือให้กำหนดรู้ว่าเราเดินยืนนั่งนอนอยู่ให้มีความรู้ตัวหรือแม้แต่การที่เราเองจะเดินไปข้างหน้าถอยหลังกลับเลี้ยวซ้ายแลขวา เหยียดแขนเหยียดขาเราจะกินจะดื่มจะเคี้ยวจะลิ้ม เราจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะเราจะเดินยืนนั่งนอนหรือเราจะตื่น เราจะหยุดเราจะนิ่งเราจะพูด ก็ให้มีความรู้ตัวให้มีสติให้มีสัมปชัญญะถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่รู้ตัวมันก็จะไปอยู่กับกามอยู่กับพยาบาทอยู่กับอกุศลอยู่กับการคิดเบียดเบียนฉะนั้นถ้าหลายๆท่านเองพยายามที่จะปล่อยวางแต่ปล่อยวางไม่ได้ ก็ลองพินิจพิจารณาอย่างที่พระพุทธเจ้าบอก หรือเราเองจะเจริญอานาปานสติก็ได้ ก็พิจารณาอยู่กับกายเวทนาจิตธรรม หรืออยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ในสติปัฏฐานสี่ก็เป็นการตั้งสติพิจารณากาย เวทนาจิตและธรรม พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้ในสติปัฏฐานสูตร ให้เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านตรัสเอาไว้ตั้งแต่อานาปานสติ คือการตามรู้ลมหายใจเข้าออก ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นหมวดที่เราเองสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ก็คือในหมวดกายานุปัสสนาเนี่ยเป็นการตั้งสติตามดูพินิจพิจารณากาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เราเองเนี่ยปฏิบัติตั้งสติกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวได้สติปัฏฐานเนี่ยทั้ง4ข้อพร้อมกัน ก็คือได้ทั้งกายได้ทั้งเวทนาได้ทั้งจิตและธรรมด้วย เพราะว่าเวทนาจิตและธรรมเนี่ยมันจะต้องอาศัยจิตที่มาตั้งอยู่กับลมหายใจ จิตที่มาตั้งอยู่กับกาย ฉะนั้นถ้าเราเองสามารถปฏิบัติตั้งสติกำหนดอยู่ที่ลมหายใจได้ ก็จะได้เวทนาได้จิตและก็ได้ธรรมด้วย ดังนั้นอย่างที่พุทธเจ้าบอกคนที่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยก็จะไม่ลืมอมตะ ไม่ลืมความไม่ตาย ไม่ลืมนิพพาน เพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราเริ่มถูกต้องเวทนาจิตและก็ธรรมมันก็จะตามมา